ครั้งนี้นะ สุดยอดว่ะ
จำไม่ลืม สิจื้อแบบบ่ลืมเลย บทเรียนครั้งนี้ แล้วก็สิเป็นบทเรียนที่ พอละบ่อยากให้มันเกิดกับตัวเองอีกละ
<laughs>
อีตนตัวเองอีตนร่างกายตัวเอง
แม่น
หมอกมาเลยสิบ่เห็นแดดอีกติมื้อนี้
น่าจะเห็นยากแล้วเพราะว่ามื้อนี้
เมื่อคืนนี้ก็เห็นดาวอยู่ดีใจละ
เดี๋ยวจะได้หากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วไปหาเบิ่งเขาเจ้าจะช่วยเรา แก้รถออกมาหรือบ่คันเขาเจ้าบ่ช่วยกันมีแต่จูงออกมาเนาะพี่น้อง
โอ้หวังว่ามื้อนี้คงจะฮอดบ้านเด้อ พี่น้องเอ้ย ดับไปก่อน
รถเฮานี่มันบ่เหมาะกับสภาพทางปานใดนะพี่น้องไงมันเตี้ยมันติดอยู่นี่
แม่น บ่แม่นแนวของมัน
แม่นคันแนวไปบาดแนวลุยนี่รถมันสูงนี่ได้อยู่พี่น้องนี่
เราต้ องหาสปอนเซอร์ใหม่
<laughs> หาสปอนเซอร์มาเอาเนาะ
เราต้องหา อันนั้นใหม่หาคันใหม่มาขี่ คันนี้บ่ไหวละ support เราบ่ได้ละคันนี้นะ มึงดูนี่ สิเฮ็ดมาไดพี่น้อง
อันรถวิบัติอันมาเลเซียคันละ20ปลายล้าน25 ซีซีเนี่ยเขาว่าแฮงอยู่ก็
แฮงอยู่แต่
แม่นแต่ว่าน่าจะบ่กุมโดนรถจีนนะ
แม่นมันบ่ทน
แม่น
มันบ่คือของ Honda แหละ
คันเป็นของฮอนด้าได้ทนแต่ว่าแพง นี่พี่น้องเบิ่งแต่ไอ้เพิ่นลงมากันยัง นี่ถือว่าไข่ได้พี่น้องนี่นะ
โอ้โหไปก่อนเด้อ
โอเคพี่น้องขณะนี้นั้นเราก็ ดีแต่พอเพิ่น มาสนามเป็นยังไงบ่โต แล้วก็กับทีมงานเราพอดีได้ที่อยู่ที่พักใหม่พี่น้องอยู่พุ่นฟืนก็บ่มีผ้าห่มหยังก็บ่มีพี่น้องข้าวก็บ่มีกินเลย ดีแต่พอเพิ่นมาสนามแล้วก็ มานำ เขาเจ้าชวนมานอนอยู่พี่พี่น้องไง ได้มานอนอยู่พี่ กำลังจี้มันกินอยู่พี่น้อง เขาอยู่เทิงก็มีอยู่แต่ว่ามื้อเช้าจั่งค่อยกินเนาะ กำลังจี้มันกินจั่งซี้เลย ทีนี้อันเที่ยงคืนแล้วเด้อพี่น้องนี่เที่ยงคืนแล้ว12 โมง ปลาย1 โมงยังบ่ว่าโตยังบ่ทันได้นอนเด้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเรากินข้าวอยู่นี้ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเอารถเราต่อนะพี่น้องเนาะ รถเราพอดีก็จะเอารถ ไถมาสิให้เขาเจ้าไปแก้ให้ นี่ตู้เขาเจ้านี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวมื้อเช้าเป็นจั่งใดนั้นก็รอท่าไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะว่า บอนนี้จะเป็นจั่งใดนั้นก็รอท่ารอชมมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่โตก็จะจี้มันกินแล้วก็นั่งฟิงไฟให้สูงเครื่องยังแห้งนั่นนึงก่อนบ่โตจะค่อยไปเข้านอนต่อ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ເຮົາກໍພາກັນມາພັກຢູ່ຕູບຫຼັງນີ້ນີ້ເລີຍ. ຂະນະນີ້ນັ້ນເຮົາກໍໜຶ້ງເຂົ້າກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຈັກໜ້ອຍຫາກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກໍໄປສືບຕໍ່ລົດເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງວ່າຊິຮອດເຮືອນຈັກໂມງກັນແທ້ມື້ນີ້. ຖ້າເຂົາເຈົ້າຊ່ອຍເຮົາແກ່ລົງໄປ ໜ້າຈະບໍ່ດົນປານໃດກໍໜ້າຈະໄດ້ຮອດເຮືອນ ໜ້າຈະໄດ້ຮອດບ້ານນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ຊ່ອຍເຮົາແກ່ ໜ້າຈະປະມານ 1 ໂມງ. ເບິ່ງວ່າຊິຮອດຕົວເມືອງຫຼືບໍ່. ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າ ອາກາດຕອນເຊົ້າໜາວແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຄືນກໍພາກັນນອນຢູ່ເທິງນີ້ເລີຍ ນອນຈົນບໍ່ຢາກຫຼັບປານໃດ. ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ ບົດຮຽນຂອງເຮົາຄັ້ງນີ້ນະ ສຸດຍອດບໍ່?
ຈຳໄມ່ລືມ ຊິຈື່ແບບບໍ່ລືມເລີຍ ບົດຮຽນຄັ້ງນີ້ ແລ້ວກໍຊິເປັນບົດຮຽນທີ່ພໍລະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດກັບຕົວເອງອີກລະ.
<laughs>
ອີ່ຕົນຕົວເອງ ອີ່ຕົນຮ່າງກາຍຕົວເອງ.
ແມ່ນ.
ຂໍພໍແລ້ວ ຈື່ໄວ້.
ອອກຈາກວົງການນີ້ລະ.
ວົງການນີ້ຊິຈື່ໄວ້ ໄປເທື່ອໜ້າ ເທື່ອໃນ ບ່ອນອື່ນບ່ອນໃໝ່ ສຶກສາຫາຂໍ້ມູນດີໆກ່ອນ ມັນຈັ່ງບໍ່ລຳບາກຕົວເອງ.
ທາງອື່ນນະຝົນຕົກກໍໄປໄດ້ຢູ່ ແຕ່ທາງນີ້ມັນຍອມເລີຍ. ຄືທາງໄປເມືອງໄຊສະຖານຝົນຕົກກໍໄປໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າເປັນທາງປູຢາງໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມັນກໍມີເຫດອີກ ທາງແດງມັນກໍບໍ່ຄາລົດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໝອກມາເດ້ ຊິບໍ່ເຫັນແດດອີກຕິມື້ນີ້.
ໜ້າຈະເຫັນຍາກແລ້ວ.
ເມື່ອຄືນນີ້ຄືເຫັນດາວຢູ່ ດີໃຈລະ.
ດຽວຈະໄດ້ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມແລ້ວໄປຫາເບິ່ງ ເຂົາເຈົ້າຈະຊ່ອຍເຮົາແກ່ລົດອອກມາຫຼືບໍ່. ຄັນເຂົາເຈົ້າບໍ່ຊ່ອຍກໍມີແຕ່ຈູງອອກມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜຶ່ງມື້ໜຶ່ງຄືນລະບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ <laughs> ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ.
ກິນມັນແທນ ມັນຮ້ອນໆ ມາໂຕກິນ.
ກິນເລີຍ ເມື່ອຄືນເຮົາກິນອີ່ມ.
ຄັນມີເຫຼັກປີ້ງຄັກໆນະ ລອກເປືອກອອກ ກິນໄດ້ງ່າຍເນາະ. ລອກເປືອກອັນທາງນອກນີ້ອອກ ເອົາໄວ້ອັນແດງໆກໍໄດ້ ຫຼືວ່າລອກອອກໝົດເຫຼືອອັນຂາວກໍໄດ້ ປີ້ງເອົາ.
กินข้าวกับหัวซีไก่พี่น้อง
คนป่าขั้นเริ่มต้น
ติดมือก็อย่ามัน มันได้แข็งด้วยนึงเหมือนไข่แดงแล้วนะ
บัวไอ้เพิ่น
บวชแต่ ท่านผัด
น่าบ่กินนะ ของวันโตได้กินกับหยัง
ฮะ
แห่นมือละพี่น้อง
ของวันโตได้กินกับหยัง
ก็ว่า
ตัวให้หน่อยว่าตีเตยก่อนนี่หรอ
โอ้แต่อีดาดามีป่วยอุห้าหนูมีเพียงตัว
เราฟัน พวกนั้นมาคั่วหมูไว้ปิ้งขาหมูซะสี่ขาครับ แล้วก็กะปิ้งกบมันตัดหัวออกเหลือแต่เขตแอวมันละปิ้งปิ้งปิ้ง
คือสิอยากกินข้าวแห้งเนาะ เพราะว่ามื้อคืนนี้ก่อนเขาสิออกเขาว่า นอนนี้ถ้าเด้อสิไปยิงหมูป่ามาให้กินเขาเว้าหยอกแนวนี้ ส่งก็ลอกไว้ในบุยแพงแต่วันนี้หายบุยข้างหน้าไป
สิ
เราเสื้อเลยเรามาเลยค่ะ ไปเฮาก็เตรียมตัวไป
เงินได้กันมันนี้ให้หอดบานเลยเขาเด้อ
หอดแน่นอน
หมดแน่นอนมื้อนี้
มันบ่นะเดี๋ยวไอ้สิย่างส่งอีก
ไปเที่ยวคืนเดียวกับต้องมือ
ความลำบากเนาะพี่น้อง
รองเท้าเละไปเลย
มากัดความจริงตัวเองเหตุการณ์ละโทษใช่ไหม
ลองมาด้วย
ยิบอ่ะ เอาสปามให้หน่อยกับเจ้าหน่ายดีไหมวะ
อือไม่เฮเด้
เฮ้ยก่อน
ดีกว่าชาละเปี้ยนินเจ้ามึงไง
เมื่อเห็นถ้าจะโดนเบอร์ตายจะตัด
เอาเฟซไปดัง
โอ้เพิ่งก็ปิดเครื่องละ
ของเรานั้นมั้ง
จะเปิดห้องไฟติเปิด
ลงนะ
แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้นะก็เตรียมตัวแล้วนะพี่น้องเตรียมตัวที่จะออกไปบนนี้
ลงมัน
รถหาไปพี่น้องเอ้ย
อย่าเบิ่งมันโอ้
อีโบเอมันมาไม่ลุก
โอเคพี่น้องหลังจากที่ว่ากินข้าวอิ่มพี่น้องไงกินข้าวอิ่มเขาก็ มาซื้อต่อรถเฮานี่ ติดแหน่อย่างสีเลย
โอ้หวังว่ามื้อนี้คงจะฮอดบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปทางอาหารอัดซีดซะเป็นหยังนี่เมื่อฮอดไสยานี่
<laughs> บ่มีเส้นทางเขาจะบ่ซอยเฮาเฮ็ดเลย
คันละ 20,000 กีบ
กว่าติดรถเฮาเป็นจังซี่ <laughs> เนี่ย
20,000 กีบหวะ ล้างอัดซีดเบือนซำใดก็ย่า
ฉันก็
รถจักร 20,000 พออัดซีดอยู่อัดซีดแต่พี่เมื่อแล้วแหละมันสะอาดแล้วแหละเฮาเมื่อพ้นเฮาน้ำล้างตื้มหน่อยนึงเฮาเหยียบขี้ตมเมื่อนำทางน่ะมันก็บ่ได้ล้างหลาย
แม่น
เนาะ
แม่น
บุดเดียวเขาล้างให้รถจักรบ่ได้โดนรถจักรนะ
ติดแหนนจังซี่เลยพี่น้องนี่
นี่มันจีบมันล็อกอยู่ในนี่เฮาบ่จิ้มออกแล้วมันละแข็งๆแล้วมันละสะสมนะนี่นะ
เดี๋ยวสิเอาสองคันนี้ลงไปก่อนของบ่โตอยู่รูปผุนพี่น้องเมื่อวานบ่โตเอาลงไปก่อนละนี่ทางเฮาลงบ่ธรรมดาพี่น้องแบบนี้เลยกลับได้สองกลับได้หนึ่งมือกับหนึ่งคืนแล้วพี่น้องยังบ่ใส่เด้อ
เอาอันนี้เอารถไอ้สองคันนี้ลงไปฮอดห้วยแล้วล่ะไปแช่น้ำไว้แล้วล่ะมาจิ้มรถวนโตละวนโตขี่มาได้ละไอ้สิแบกของลงไป
โอเค
กับบ่หมดเนาะบ่หมดดอกของอ่ะ
หมดอยู่
หมดบ่เที่ยวเดียวไอ้แบกผู้เดียว
เดี๋ยวพอเอาไปก่อนเดี๋ยวมื้อนั้นเฮาเอามาจังได
โอเคโอเคเอาแบบนั้นเนาะเอาของไอ้ไปฮอดห้วยก่อนเนาะ
เด้อไปพี่น้องเดี๋ยวบ่โตจะงัดเอารถนี้ลง่ไปก่อน
ค อยๆไปนี่แหละบ่จ้างเขาเจ้าดอกเนาะลองเฮ็ดลองเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
บ่ไหวจังไปหาเขา
คันฝนตกบ่ไหวแท้ๆจังค่อยไปหาเขาเจ้า
เอาแบบนั้นเอานี่มันจิ้มได้อยู่มันกลางเว้นแล้วมันแจ้งมันเห็นอยู่
แม่น
กลางคืนแล้วเฮาเฮ็ดฟ้าวได้แล้วมันหิวข้าวได้บ่มีแห้งได้เฮาได้กินข้าวแล้วคือสิวไข้ได้อยู่เนาะ
แม่นคือรถ
ดับไปก่อน
เฮานี่มันบ่เหมาะกับสภาพทางปานใดนะพี่น้องไงมันเตี้ยมันติดอยู่นี่
แม่น บ่แม่นแนวของมัน
แม่นคันแนววิบัติเนี่ยลุยนี่รถมันสูงนี่ได้อยู่พี่น้องนี่
เฮาต้ องหาสปอนเซอร์ใหม่
<laughs> หาสปอนเซอร์ใหม่เอาเนาะ
เฮาต้องหาอันนั้นใหม่หาคันใหม่มาขี่คันนี้บ่ไหวละซัพพอร์ตเฮาบ่ได้ละคันนี้นะมึงดูนี่สิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง
อันรถวิบัติอันมาเลเซียคันละ20ปลายล้าน25 ซีซีเนี่ยเขาว่าแฮงอยู่ก็
แฮงอยู่แต่
แม่นแต่ว่าน่าจะบ่กุมโดนรถจีนนะ
แม่นมันบ่ทน
แม่น
มันบ่คือของ Honda แหละ
ก็แม่นของฮอนด้าได้ทนแต่ว่าแพงเดะได้รถคือของอ้ายมื้อนั้นเรามาแม่งสบายทางนี้นะ
เนาะ
รถใหญ่รถสูงเด้
ขี่ลงเมือเลยเนาะ
แม่นซ้อนสองมือเลย <laughs> เอาคือสิบ่ได้มาลำบากจั่งซี้แหละ
มาจิ้มข้างนี้มึงดู
ติดแน่นจั่งซี้เด้พี่น้องนี่ปานเอากระแจมาล็อกรอไว้
มึงขี้ตุ่มมัน มาเปลี่ยนทิศทางโซ่นี่ดังกึกกึกกึกอยู่
ใช่เป็นจั่งใด
ย่านแต่โซ่ขาดสิตาย
โอ้
นี่นะตั้งที่สเตอร์เปลี่ยนมาใหม่ได้นี่โซ่ใหม่ได้นี่คัดโซ่เก่าแล้วหมดเลยหมดซิด
อ๋อเดี๋ยวว่าต่อไปงัดคันนั้นกันพี่น้องสุดยอดแฮงนี่ติดแน่นจั่งซี้เลยนี่พี่น้องเบิ่งแต่ไอ้เพิ่นลงมากันยังนี่ถือว่าไข่ได้พี่น้องนี่นะ
โอ้โหไปก่อนเด้อ
ลงมาฮอดประเด็นที่ว่าใครได้ถึงนักกว่านี้พี่น้องไง เมื่อกี้ว่าตัวเอาคันนึงมาไปปลายห้วยละขึ้นมาเอาคันที่ช่องใส่ก็ประตูนี่เอง กำลังจิ้มมาขี้ดินออกอยู่ เบิ่งแต่สภาพรถแต่ละคันนะพี่น้องรถสู้ชีวิตนี่ มันติดอย่างนี้เพราะว่ารถมันเตี้ยนะพี่น้องรถเวฟมันเตี้ย อยู่มองกับบนนี้ปลดขี้ตมขึ้นไล่มันก็เลยติดเลย ก็คือว่าได้พี่น้องไงรถเวฟมันบ่แม่นรถบุกรถใส่ครอบครัวรถแม่บ้านนะพี่น้องนะ รถพ่อบ้านแม่บ้านเฮามาเฮ็ดเป็นรถบุกมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวโตจะเอารถลงไปก่อนเครื่องเขาจะนอนค่อยขึ้นมาเอาน้ำดังเอา นี่พี่น้องหลังจากที่รถเฮาสภาพแต่ละคันมาฮอตห้วยนี่พี่น้องนะนี่ สามคันนี่ <laughs> ติดหนักเลยนี่ ทางหน้าทางล่าง คันนี้เมื่อกี้ว่าโตเอาลงมาจุ่มน้ำมันใครได้ละคันทางหน้า เดี๋ยวว่าโตจะแกะเอาขี้ตมขี้ดินยังออกก่อน
ไปเขาไปเอาลูกเอาคอเครื่องมาแล้วเขามาล้างไป
ไป
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปเอาเครื่องก่อน รถเอาจิบติดน่าจะบ่มีไฟมาซะเนาะ
มีเห็นมาแล้วไปเอาไปกุญแจนะไปนำ ได้ย้อนน้ำตุกตุกนี่นี่คันบ่ลงเปียวน้ำนี่แหละบ่รอด
โอ้
ติด
ไอเห็นอะไรเมื่อกี้นะ
เฮ็ดนะบีบใส่จี๊ดนี่ใส่แล้วก็มันก็เปื่อยละขี้ดินเปื่อยแล้วก็ลุยมาเลย
โอ้
มันก็มาได้เรื่อยๆเลย ได้ย้อนน้ำนี่ยังวะ
<laughs>
โอ้ใส่แผ่นนี้ตะโดดแล้วรอดเขาอ่ะใส่แผ่นตักน้ำใส่ถุงยางเลยละให้มานำทางแล้วขับตามก้นกันมาหั่นน่ะ
มีฟาร์มเห็ดอะไร
เออก็ไอ้ฟาร์มเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่าเขาอะมองข้ามมันเขาบ่เฮ็ดจนสุดหั่นนะ ไอเฮ็ดแล้วมันได้ผลไอ้สิให้ไปว่าบางเทื่อมันติดบ่อนอื่นบ่อนทางหน้า
เอาตัวอันเอาทอดคลิปมันแล้วค่อยให้ไหมเอา ไปนั่นนะ
เออเอานี่เลยนะ
ไปพี่น้องขึ้นไปเอาเครื่องกันดิ เบิ่งดูพี่น้องทางที่เฮามานี่นะ คิดเด้อคิดดีเด้อพี่น้อง ที่ซีมา
ไปอยากมาคิดดีๆเด้อ
<laughs> อาคีมินนะพี่น้องคนใดที่จะมาคิดดีๆก่อนจะค่อยมาเบิ่งดินฟ้าอากาศให้มันดีๆก่อนจะค่อยมาแต่ว่ามาเบิ่งมองแท้เห็นตลอดมองนะพี่น้องกันขึ้นไปฮอดเทิงนะ นี่อยู่ลุ่มบ่มีอยู่เทิงมีแน่นอน นี่คือถ้าว่าเดี๋ยวนี้เฮาอยู่บนจุดชมวิวหันหมอกจะคุมเฮาอยู่ ท่านใดสิมาก็คิดดีๆก่อนพี่น้องให้เบิ่งดินฟ้าอากาศให้มันชัวร์ก่อนจะค่อยมา ท่านบ่จังซั่นนี่ลำบากโพดพี่น้องเอ้ ท่านสิมาก็ เตรียมเสบียงอาหารให้พร้อมเนาะพี่น้องนะ
เตรียมเสบียงมาให้ได้จัก5
เตรียม
มื้อ
แมน <laughs>
เพื่อหั่นเพื่อนี่ ประมาณจัก5 มื้อเสบียงนะ ขันมาทางนี้นะไปสิมาทางนี้นะ
แล้วก็บ่ต้องคิดว่าสิมาคนเดียวอีก
บ่ต้องคิดว่าสิมาคนเดียวให้ได้ มีโอกาสร้องไห้ได้เลย
ต้องซอยกันยกรถนะพี่น้องนะบ่ไหวอีหลี
คนเดียวบ่ไหวดอก โอ้ดีใจเด้ลงมาฮอดห้วยละ เมื่อวานในความฝันของเฮาก็อยากให้มันฮอดห้วยแหละมันบ่ฮอดเนาะเบิ่นตัว
แม่น
ฮอดห้วยนี่ยังว่าใครแด้ บ่ฮอดเสย มาบ่ได้บ่ไหวอีหลีบ่รอดอีหลี ยอมได้ทิ่มรถไว้กลางภู โอ้ลงมาได้คิดอ้ายคิดว่าสิได้จีบอีกนี่แถวนี้มันใครอยู่เนาะเบิ่นตัวเนาะ
ใครอยู่
มันแน่นแน่ละ
คิดว่าสิมาบ่ฮอดบ่อนนี้แล้วซั่นดอกพี่น้องได้จ้างรถไถเขาเจ้าขึ้นไปทางให้ซะดอก
รถไถก็ยังไปบ่ฮอดเนาะ
แม่น
รถไถไปฮอดแต่หั่นบ่
ไปฮอดแต่บ่เท่าจด
เราตั้งจอดไว้หั่นเลยว่าเราไปบ่ฮอด
น่าจะขึ้นบ่ได้มั้ง
ขึ้นบ่ได้เนาะบ่ซั้นเราก็ยังบ่ย่างไปแล้วเนาะ
แม่น
เบิ่งมันเบินอยู่แถวนี้นี่ มันบ่คือรถซิ่งได้รถไถนะรถไถมันฟรีง่าย
มัน มันเกมองเด้
มันแก้ม็อก รถซิ่งแล้วมันยู้ไปเลยเนาะ
แม่น
ยู้ทางหลังไป ทางหลังยู้ทางหน้า ทางหน้ามันเบาเด้
ก็คือถ้าว่าสิมาเทื่อนี้ก็ FC ที่อยากมาก็ให้เตรียมเรื่องเสบียงอาหารให้พร้อมแล้วก็เบิ่งดินฟ้าอากาศให้ชัวร์ แล้วจังค่อยมานะพี่น้องนะ คันบ่จังซั่นนี่บ่ไหวแน่นอน ก็คือกับเฮาเทื่อนี้แหละเขาก็ เมื่อวานอดเขาหนึ่งมื้อ
ได้ไปขอข้าวชาวบ้านกิน
แม่นอดเขาหนึ่งมื้อหนึ่งคืนแล้วก็
แต่คนทางนี้เขาเจ้าอาธยาศัยดี
หาได้กินตอนเช้า
เขาเจ้าใจดีเด้ เนาะ
แม่นก็คือ ทางนี้ดีแต่อันเขาเจ้านิสัยดี
ก็ได้พลาดมาแถวนี้ไอ้สี่ห้าเนี่ยมาตอบแทนกับเจ้าป่ะ เนาะ
แม่น
หากระต้มขนมหา แนวมาฝากกับเจ้า เขาเจ้าอาธยาศัยดีอยู่ว่าคนทางนี้เราช่วยเหลืออยู่ โอ้เกือบหนาวตายได้เมื่อคืนในซ้อนบริโนอนคันนอนอยู่พันไอ้นอนบ่รับเลยแท้แหละ
แม่นเฮายังนอนน้อยนึงสิมดก็กัดแล่นขึ้นมาหาไฟก็บ่มีฟืนอีก
มันหนาว มันหนาวก็ต้องหนาวเกือบกับ
ฟืนตาสะเปียงหมด
สิไปรอหาเฟิร์นเกือบกับบ่มีไส้
นี่ขนาดนี้บ่ได้ใช้เกือบหนึ่งมื้อกับหนึ่งคืนแล้วก็มามื้อนี้เด้นี่
เจ็บเมื่อตีนเดี๋ยวนี้นะเจ็บขนาดเลยเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งแต่มือย่างพี่น้องไงมือย่างก็เป็นบาดเป็นแผลไปหมดเลยนี่
ตีนนี่ ตีนเยี่ยมมักขี้หินจนซอดเมื่อแล้วนี่ ได้ค่อยๆเอาได้ทนเอาใจสู้สู้เอา
ตอนแรกคิดว่าฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะกันฝนคิดว่าฝนตกนี่เราต้องได้เตรียมเนื้อเสบียงอาหารให้มันพร้อมนะ นอนอยู่ดอยเพิ่นเลย
อันนี้ยินเสียงกำมนาดสองนัดเมื่อกี้นี่
กำมานัด
ต่างตามอยู่มันไผยิงว่ะ
จังวะ ตอนนี้เราออกจากทางลำบากนี่มาแล้วพี่น้องไงเตรียมที่จะเดินทางเข้าในตัวเมืองแล้วก็เดินทางกลับบ้านเราแล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวเป็นอะไรก็ไว้เจอกันอยู่ที่บ้านอีกทีที่พี่น้องตัดพามาอีกทีก็มาฮอดบ้าน จมดอยห้วยเดือนะพี่น้องนะที่บ่ตัวบอกพี่น้องว่าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านบ่แม่นพี่น้องตัดภาพมาอีกทีเรามาเจอกันอยู่ที่บ้านจอมดอยห้วยเดืออีกเทื่อนึง สำหรับทริปการเดินทางของเราในครั้งนี้ก็ถือว่าโหดขนาดพี่น้องไงโหดสุดๆไปเลยเป็นประสบการณ์ถือว่า ສຸດຍອດໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດີນທາງຢູ່ມື້ແລກ ເຮົາເດີນທາງຢູ່ 10 ໂມງ ຫາ 11 ໂມງ ລົງມາຈົນຮອດບ່ອນທີ່ເຮົາບອກໄວ້ ເອົາລົດໄວ້ບ່ອນຫັ້ນແມ່ນ 7 ໂມງ. ແລ້ວກະຕໍ່ມື້ທີສອງແມ່ນຕອນຕື່ນເຊົ້າມາ 6 ໂມງປາຍ 7 ໂມງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາລົດມາຮອດເຮືອນຮອດບ້ານກໍເປັນເວລາຢູ່ 12 ໂມງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ກິນເຂົ້າແຕ່ຕອນເຊົ້າຂອງມື້ທີສອງ ແລ້ວກະຕອນທ່ຽງ. ຕອນມື້ແລກລະບໍ່ໄດ້ກິນໝົດມື້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ມື້ແລກກັບໜຶ່ງຄືນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ. ດຽວນີ້ນັ້ນກໍມາຮອດໄຮ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າລອດ ລອດ ລອດແລ້ວໃນການເດີນທາງຄັ້ງນີ້ ຖືວ່າສຸດຍອດແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເປັນແນວໃດກໍຕິດຕາມເບິ່ງວ່າມື້ໃດນັ້ນບ່າວໂຕຈະພາພີ່ນ້ອງໄປທາງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າແຜນບ່າວໂຕວ່າຈະພາພີ່ນ້ອງໄປຫາຢູ່ຫາກິນເປັນຈັ່ງໃດ ມື້ນັ້ນບ່າວໂຕໄປສວນງົວ ເຫັນມີນົກກິນໝາກໄມ້ຫຼາຍຢູ່ ດຽວເບິ່ງຮອດມື້ນັ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າບ່າວໂຕຈະໄດ້ພາພີ່ນ້ອງໄປຫຼືບໍ່. ໄດ້ເປັນແນວໃດກໍຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດກໍລໍຖ້າໄປເຈີກັນ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຢູ່ບ້ານຈອມດອຍຫ້ວຍເດື່ອກໍອາກາດໜາວໆເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝອກຄຸມໄວ້ຢູ່. ດຽວບ່າວໂຕຈະພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງໝອກຢູ່ບ້ານບ່າວໂຕກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອອກມາທາງນີ້ກໍປະມານນີ້ເລີຍ ໝອກຄຸມໄວ້ເບິ່ງບໍ່ເຫັນໃສເລີຍ ປະມານນີ້ເລີຍ. ດຽວນີ້ນັ້ນກໍເປັນເວລາຢູ່ 9 ໂມງແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ 9 ໂມງ ໝໍຊິທ່ຽງແລ້ວກໍຍັງມີໝອກຄຸມໄວ້ຢູ່. ອາກາດໜາວແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດດຽວນີ້ນີ້ ຢູ່ບ້ານຈອມດອຍຫ້ວຍເດື່ອນີ້ອາກາດໜາວເລີຍ. ເຮືອນຂອງນ້ອງຊິຕະເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ດົນແຮງ 2 ປີ 3 ປີ ປະມານນີ້ເລີຍ ບ້ານຈອມດອຍຫ້ວຍເດື່ອໃນມື້ນີ້. ອາກາດເຢັນ ຝົນຫາກໍຕົກແລ້ວຕອນທີ່ເຮົາໄປທ່ຽວມື້ທີ່ລຳບາກນັ້ນເລີຍ ຕົກແຕ່ມື້ນັ້ນ ແລ້ວມື້ນີ້ບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຖືວ່າແຫ້ງພໍໄປໄດ້ຢູ່. ທີ່ເປັນແນວໃດກໍໄວ້ເຈີກັນມື້ໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເຈີກັນມື້ໜ້າວ່າບ່າວໂຕຈະພາພີ່ນ້ອງໄປທາງໃດນັ້ນກໍໄວ້ຕິດຕາມໄປນຳກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຈະພາພີ່ນ້ອງໄປທາງໃດ. ດຽວເປັນແນວໃດກໍເອົາໄວ້ເຈີກັນມື້ໃໝ່ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ນັ້ນສະບາຍດີ.